สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้จะมาดูการใช้งานในฟังก์ชันอื่น ๆ ในเมนูการจัดการประชุม ได้แก่ เมนูโน้ตส่วนตัวและเมนูไฟล์ส่วนตัวค่ะ ทั้งสองเมนูนี้อยู่ภายในหน้ารายละเอียดการประชุม และเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจัดเก็บข้อมูลเฉพาะของตนเองได้เป็นส่วนตัวค่ะ เมนูโน้ตส่วนตัว ท่านสามารถใช้บันทึกข้อความหรือสรุปสั้น ๆ ระหว่างการประชุมค่ะ สามารถใช้บันทึกขั้นตอนใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการประชุม ขณะประชุม หรือหลังการประชุมค่ะ ข้อมูลส่วนนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัว จะเห็นแค่เฉพาะของตนเอง และเห็นแค่ของการประชุมนั้นๆ ค่ะ เมนูไฟล์ส่วนตัว เป็นพื้นที่สำหรับอัปโหลดไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประชุม เช่น เอกสารอ้างอิง ภาพถ่าย สรุปงาน หรือข้อมูลที่เราต้องการเก็บไว้ดูในภายหลัง เมื่อเข้ามาที่เมนูไฟล์ส่วนตัว จะมีปุ่มเลือกไฟล์ ให้ท่านเลือกอัปโหลดไฟล์ที่ท่านต้องการจากเครื่องได้เลย ระบบจะรองรับไฟล์ทั้งเอกสาร รูปภาพ และวิดีโอค่ะ หลังจากเลือกไฟล์แล้ว ให้ท่านพิมพ์คำอธิบายสั้นๆ และกดบันทึกเพื่ออัปโหลดขึ้นระบบ หากยังไม่ต้องการบันทึก สามารถกดยกเลิกได้ค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้ว ไฟล์ของท่านจะเข้ามาอยู่ในระบบค่ะ หากท่านต้องการแก้ไขไฟล์ หรือต้องการแก้ไขคำอธิบาย สามารถเลือกไฟล์ที่ท่านต้องการ แล้วกดแก้ไขค่ะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมาให้ท่านแก้ไขนะคะ สามารถแก้ไขได้ตามต้องการค่ะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกนะคะ หากต้องการบันทึก หรือหากยังไม่ต้องการบันทึกให้กดยกเลิกค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้วนะคะ ระบบจะอัปเดตการแก้ไขโดยอัตโนมัติค่ะ หรือหากท่านไม่ต้องการไฟล์แล้วนะคะ ท่านสามารถกดจัดการค่ะ และกดลบไฟล์ได้ค่ะ กดลบนะคะ ไฟล์จะหายไปค่ะ หรือหากต้องการยกเลิกให้กดยกเลิกได้ค่ะ เมื่อท่านกดลบแล้วนะคะ ไฟล์จะหายไปจากระบบค่ะ ที่สำคัญคือ เมนูไฟล์ส่วนตัวและโน้ตส่วนตัว จะเห็นได้เฉพาะเจ้าของบัญชีผู้อัปโหลดเท่านั้น ผู้เข้าร่วมคนอื่นจะไม่สามารถมองเห็นได้ เป็นตัวช่วยหนึ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานได้ค่ะ